สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้ครูอำพรจะมาแนะนำขนาดพลาสติก ที่ใช้สำหรับปิดรังชันโรงนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ขนาดไหนและพลาสติกแบบไหนเราถึงจะใช้ได้และเราจะต้องใช้พลาสติกไปทำไมนะคะ เหตุผล ที่เราจะต้องใช้พลาสติกในการปิดรังชันโรงนะคะหนึ่งก็คือดูได้ง่ายลดการสูญเสียของชันโรงได้นะคะ แต่ว่าพลาสติกที่เราใช้ควรจะมีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวครูพาไปให้ดูนะคะ ว่าทำไมจะต้องเป็นขนาดแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกใสนะคะ แล้วก็คือมองเห็นข้างในได้ชัดเจนนะคะแบบเนี้ยเป็นพลาสติกคลุมโรงเรือนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ครูใช้พลาสติกที่เขาปกหนังสือก็อันเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นสีใสนะคะ มันจะมีแบบขุ่นกับใส ก็ไปตามร้านเกษตรได้เลยนะคะหรือไม่ก็ไปตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียน แนะนำให้ซื้อเป็นหลานะคะ เอาแบบหนาหน่อยสักประมาณ8มิลนะคะทำไมเราต้องใช้ เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้ชันโรงเข้ายาชันกับฝาไม้เนี่ยค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราเปิดดูอ่ะชันโรงงานจะได้ตายน้อยลงด้วย เพราะไม่งั้นเขาก็จะออกมาเยอะนะคะ เพราะเราต้องงัดด้วย แล้วก็ขนาดของพลาสติกที่ควรใช้ อันนี้เล็กมากไป พอดีเป๊ะแบบนี้ไม่ดีนะคะ พอดีเป๊ะกับขอบลังแบบเนี้ยไม่ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เวลาเราตั้งตากฝนตากแดดอยู่ล้างน้ำฝนเนี่ยค่ะ มีน้ำหนักของน้ำฝนล้างแล้วก็ทำให้อันเนี้ยค่ะพลาสติกเนี่ยหลุดได้ลังนี้พลาสติก <laughs> เล็กมากจะหลุดแล้ว แล้วก็น้ำฝนเนี่ยมันเป็นแอ่งอยู่แบบเนี้ยค่ะแล้วพอฝนตกน้ำก็ จะขังอยู่ในนี้ แล้วพอปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น มันก็จะล้างให้พลาสติกเนี่ยค่ะ หลุด ตรงนี้ค่ะ มันใกล้จะหลุดแล้ว เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆจะต้องติดเผื่อไว้เลย ประมาณนิ้วถึง2นิ้วนะคะ แต่ละด้านถ้าแบบนี้ฝนตกลงมาถึงล้างยังไงมันก็ยังเหลืออีกนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ